ยูจินโอเคโอเคเฮือ เฮือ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 เฮ้ยโคตรเท่เกจิโคตรเท่ <laughs> โอ้โคตร cool สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ทุกท่านอยู่กันในเกม Overwatch ครับ โอ้โห คิดว่ายังไงครับถ้า Overwatch เป็นเกม2มิติครับผมมันจะเป็นแบบนี้ฮะทุกคน จริงๆโหมดนี้ผมเคยเล่นมานานมากนะแล้วก็ ไม่เห็นเลยโอ้โหใจเย็นเพื่อนโอ้โหโอ้โหแล้วจะยิงกันยังไงเนี่ย คือตอนนั้นมันเป็นโหมดที่แบบแย่มากตอนนี้โอ้โหเล่นยากจะจัดยิงทางนี้เพื่อนทางนี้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  โอ้มันไม่โดนอ่ะได้ตัวอะไร Wrecking Ball แล้ว Wrecking Ball จะจีกับอะไรอ่ะ เอามันจะยิงใครอ่ะ ทางนี้ดิทางนี้ต้องกดค้างทางนี้โอ้โหยากจัดจัด วิกฤตวิกฤต โอ้โหยากมากเหมยเหรอ แข็งก่อนเอ้ยต้มจุ่มผู้ที่เช้า เอ้าโยนไปไหนทำไมมันโยนกลับด้าน มาเลยเพื่อน อันนี้สุ่มเลือกตัวไม่ได้ทุกคน มาเลยเพื่อน กดค้างไปดิเอ้า อ่ะก็ได้อยู่ ได้ปุ๊บ หายเลยหายโบสโอ้โดนยะเดินยากจะจัดอ้าวสลับสลับสลบสลบสลับอะไรวะ มีตัวอื่นไหม มีตัวอะไรซิกมา โยนหินไปอัดหน้าไปดิเพื่อน ดูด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  แล้วมันจะโยนยังไงอ่ะ เอ้า ultimate ยังไง ultimate ยังไงอ่ะมันเลือกไม่ได้ทุกคน โยนหินไป ดูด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  เนี่ย ultimate แล้วมันลงไม่ได้ทุกคน ultimate แล้วมันลงไม่ได้ผมบอกว่า ซิกมานี่2มิติไม่ work นะทุกคน โอ้แล้วเล่นยากมากโอ้โดนดันโอ้โดนดัน ตาย <laughs> สุดยอดเอ้ยอันเนี้ยผมว่าเนี้ยสบาย หิวก่อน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  มาได้ก็มาครับมาได้ก็มา เอาได้ ไปเลยเพื่อนอุดอีดอุดอีดโบ โอ้สุดยอด ผมเมื่อกี้ก็โกงกันนะ เกม2มิติทุกคน ยิงมันเอา อ้าวทำไมมันวางไม่ได้ แต่อันนี้ได้อยู่ แล้วมันยิงไม่โดนอ่ะ อ้าวแล้วผมยิงไม่โดนเอ้า ต้องนั่งเหรอ ต้องนั่งยิงครับทุกคน ต้องนั่ง ยืนยิงไม่ได้ ยิงก่อน ปองแปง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  กดค้างมาแล้วทุกคน โอ้ยโดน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  ชิลไหมบอกเลยว่าชิลจัดนะฮะ reload reload นี่บอกเลยว่าผมชิล นี่ต้องนั่งยิงกันทุกคน คือต้องกดเมาส์ลงด้วยนะ โอ้ยิงยากเหลือเกิน โอ้ มีตัวอื่นไหมอันนาว่ะ หลับ ultimate ไม่ได้ ultimate ไม่ได้ เอ้ยอันนาเลยก็ด้วยเหรอ เฮ้ยเท่จัดบ๊อบไปเลยบ๊อบยิงมันบ๊อบ โยนอะไรนี่ใส่ ยา อุ้ยยาเกือบโอ้ถ้าเมื่อกี้หลับนี่บอกเลยว่าตายยิงดิอันนาไม่ยิงอะครับอันนา เอาไพมอนเลตเอา ไปเลยครับผม จะเบดไป ยิงเพลินเลยผมยิงเพลินมาก ผมยิงเพลินมากไอ้ยาไอ้ยา ฮิวได้ฮิวนี่ไม่จะตายจะตายแล้วผมก็ฮิวลงพื้นตัวเองไม่ได้ดิ เอ้า ไปเลยครับ แอดยิงมันแอด แล้วผมทำอะไรไม่ได้มีตัวอื่นไหม เฮ้ยมังกี้ is high noon ทางนี้ดิเพื่อนทางนี้ โอ้ อ้าวอ้าวไพมอนเรกไพมอนเรกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นทางนี้ขึ้นทาง <laughs> ลิงไม่ work ครับไอเนี่ยตัวไม่ work สุดๆเลยจริง โอ้ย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  โอ้มันดันน่ะ ลอยได้เอ้ยเมื่อกี้เหมือนมีขึ้นเหมือนมีขึ้น แต่มันกดไม่ได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยลอยได้ลอยได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ อัดหน้าไปดิเพื่อน Tactical Visor โอ้อันนี้ โยนโยนโยนยากเหลือเกินครับทุกคน กดยากครับเล่นซิกมาที่บอกเลยว่ากดยากมาก กดยากมากเลยทุกคนตายไปหนึ่ง โอ้ได้ตัวนี้อีกแล้ว ต้มจุ่มผู้ชี้เฉา โอ้โหบอกเลยว่านี้บึ้มบั้มบึ้มบั้มโอ้ ตายครับผม โอ้โอ้โยนกับดัก ultimate ไม่ได้โยน ultimate ไม่ได้เยอะเยอะ ผมอยากโอ้โห nerf ดิสอย่างนี้ตายก็ได้ครับทุกคน ลงอ่ะวัด ตัวเดิมเลย ยิงมันยิงโอ้ตายครับตัวนี้โอ้โหเรียกได้ว่า โดดได้ไหมเออได้อยู่ เอ้ยเอา <laughs> เฮ้ยเกนจิว่ะเกนจิเกนจิบงแบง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  เฮ้ย เฮ้ยเท่จัดจัดเกนจิไม่ตายได้ไหม บงแบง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 โอ้โอ้โอ้โหอย่า ultimate เลยอะยูจินโอเคโอเคเฮือ เฮือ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 เฮ้ยโคตรเท่เกนจิโคตรเท่ <laughs> โอ้โคตร cool อือฮือโอ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็น กันดิกันได้ผมกันได้ผมกันได้ เอาลงไปดิไม่ไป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 ลิงเหรอลิงเหรอครับเฮ้ยเฮ้ยผมชอบเกนจิสุดๆอันนี้เกนจินี่ดีจัด ไม่โดนไม่โดนโดนแล้วล่ะอันนี้เหมือนจะโดนแล้วล่ะ บงบังบงบังบงบังอ๋อ ultimate ไอ้นี่กลับได้ครับเหมือนกลับได้ครับทุกคน ยูจินโอเคโน สับยากเหลือเกิน อ้าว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 เฮ้ยเกนจินี่มันสุดแล้วจริง โอ้ my god นะอ้าว โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อน เออมาเลยเพื่อนยูจินโอเคนะฮือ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 เออสุดยอดอันนี้ผมชอบสุดแล้วเกนจิใน the best ว่า โอ้โหจริงจังมากจริงจังกว่านี้มีอีกไหม <laughs> โอ้ย โอ้ตายเลยโหเกนจินี่ the best ได้จังว่ะจัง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 ก็ได้อยู่นะ โอ้โอ้โดนอะไรอ่ะฮิปเปอร์เหรอ บิกิตอีกแล้ว ลงไป ลงไปโอ้โหยาโอ้ยเมียโคด้วยเหรอ มีโคด้วยว่ะ ไปเพื่อน โอ้โห ultimate ฮันโซนี่บอกเลยว่ายิ้มกลิ่มแต่ผมว่า เกนจิเนี่ยมันสุดแล้วจริงๆเอากรอบไปเพื่อน เอากรอบไป ก็ยังมีบักมาอยู่ด้านนี้นะครับทุกคน Rally to me ลงไปเพื่อนลงไปลงไปลงไป อ่ะตีครับตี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  ไปเพื่อนไปไป โอ้โหเรามี support 2ตัวอย่างเงี้ยสบายบอกเลย โอ้โหฮันโซนี่บอกเลยว่ายิ้มกิ่มครับยิงฟรีกันไปเลย โอ๊ตอะโดนเลย เหมยอีกแล้วเหรอ แต่เหมยในขี้ขวานี่คือขี้โกงมากครับทุกคน ไม่ทำอะไรเลยทุกคน อ้าวผมแข่งได้ไงอ่ะ โอ้ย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 อ้าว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  เฮ้ยซิมเมต้าว่ะ โอ้ยซิมเมต้าทำอะไรไม่ได้ ตัวอะไรอ่ะ อันนายแล้วเหรอ นอนไปเพื่อนนอนไปนอนไปนอนไป นอนไปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง แล้ววินโดว์จะยิงยังไงวะ ปิ้วโอ๊ย โอ๊ยอย่าให้มาดาวโอ๊ยลิง เอาโอ้โหไปกันหมดเลย นี่แน่ อย่าให้เกนจิอย่าให้เกนจิเจ้าเกนจิ เกนจิไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนโยพาวดับโอ้โดดตบังคับยากมากครับทุกคน ได้ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะอ๋อมอยล่าครับ โอ้ยมอยล่านี่ก็ ultimate ได้อยู่นะ คือ ultimate กดค้างไปแล้วทุกคน ไม่ surrender มันคือ ultimate แบบฮันโซทุกคน ไปดิเพื่อน ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลย ไปลูกบอลไปก่อนลูกบอลไปก่อนลูกบอลไปก่อน ลูกบอลไปก่อนลูกบอลไปโด สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้เพลิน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 อันนี้เพลินจัดจัด เฮ้ยผมชอบนะผมชอบถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงเป็นเกมที่สนุกดีนะทุกคนแล้วก็เล่นยากด้วยนะ โจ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  จะตายไหมถามจริง อุ๊ย ดูฟิตนี่ทำอะไรได้บ้างโอ๊ยผมหลับ ผมอยากได้แม็กคีบ้างอ่ะ ขอแม็กคีบ้างได้ไหมครับ 4 4 E สปอร์ตไป โอ๊ยโอ๊ยโดนดันโดนดันไปเลยเพื่อน บุ้มเรียบร้อยสวยงามโอ้โหโอ๊ยเอ้า โดนอะไร เฮ้ยนี่มันตัวประจำตัวผมเลย ไป ล่วงเอา ไป เอา Meteor Strike ไอ้แนนฮือ นี่ไงล่ะเอา แล้วมันอีไม่ได้โอ้อียากมากครับทุกคน ไป เอื้อขึ้นไม่ได้ <laughs> สุดยอด Meteor Strike ไปไหนแล้วเพื่อนแนน โอ้แล้วมันอียากมากทุกคน ไอ้ยา Meteor Strike Meteor Strike ลงนะ ฝั่งนู้นเหลือแค่นี้แล้ว <laughs> ไอ้ไม่ได้ไปขี่เลยอ๋อกระเด็นไปไกลแล้ว มีตัวอื่นบ้างไหม ปั๊บ บ้าเอ้ยอ้าวผมตายดิ ยากยากยากผมบอกเลยว่ายากเพราะว่าผมมี skill ในการเอาตัวรอดนะ แล้วผมลวกผม Meteor Strike ดิครับเอาขึ้นไม่ได้เอ้า ขึ้นไม่ได้ ยอมรับความตายก็ได้ครับจริงๆ เอ้ยผมไม่ยอมรับความตาย ทางนี้สิเพื่อนผิดทาง มีตัวไซขึ้นไปนี่มันขึ้นไม่ได้อ่ะ โอ้ตายก็ได้ครับ <laughs> ไปครับ เอาผมยิงไม่โดนผมยิงมัน แล้วซิมปล่อยโล่ไปจะเป็นไงวะ ปล่อยเป็นยังไงไม่รู้แต่ผมจีได้สบายมากนะครับทุกคน โอ้เฮ้ยผมมุมนี้สวยนะ จีครับจีฟรี จีฟรีไปดิ ไปไหนเพื่อน ผมกันผมไม่ได้ผมบอกเลยผมกันผมไม่ได้ อะ ได้ตัวแล้วมั้งเฮ้ยซาเลียเอ้า แอดว่ะ ยิงยากมากครับเบิร์ไปเพื่อนไม่ต้องยูจิน ยูจินของจริงมันแบบนี้เพื่อนบ๊อบไปเลยบ๊อบไปแล้ว เอาบ๊อบยืนนิ่งเลยบ๊อบบินแต่ขอโทษทีครับอันนี้ของจริงกว่า บ๊อบเล็งบ๊อบเล็งไอ้แอดเล็งแอดเล็งแอดเล็ง โดนด้วยนะ ยิงก่อนยิงก่อน ทำอะไรผมอะ ตัวเราโคตรโกงเลยอะ บ๊อบไปดิ บ๊อบไปดิบ๊อบจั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 บเอาผมหลับ triple kill บ๊อบยิงมัน โอ้โห มาได้แม็กคีไหมเอ้ยดีว่าว่ะเฮ้ยดีว่าโอเคนะ ชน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 มัน กลับไม่ได้ครับ ไปเลยเพื่อนไปเลย เนิร์ฟดิสเป็ดอ้าว เสียใจเลยเอาได้นายแล้ว น่านายแล้วน่าเบื่อเลยตัวอื่นไหมเอ้ยเซนยาต้าว่ะ เอ้ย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 ต้องนั่งครับนั่งยิงนั่งยิงโอ้ยเพื่อนเราไม่ใช่แทงเราไม่ใช่แทงนะครับ วิกฤตอีกแล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้มีตัวอื่นไหม วินสตันอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ ไปเลยเพื่อน ไปพร้อมจีไปเลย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  ล่วงไปล่วงไปล่วงไปอ่ะผมหลับอ้าวมีคนล่วงด้วยว่ะ วินตันนี่ก็โกงเหมือนกันทุกคน โอ้ตายเลย แม็กคีก่อนแม็กคีมาแล้วทุกคน ผมรอแม็กคีต้องนาน โอ้โหแล้ว อีสานุโอ้โหสุดยอด เอ้ยผมชอบแม็กคี2มิตินี่โคตรเทพแล้วทุกคน ไม่ต้อง ผมมาสอง part ได้แล้วครับ โว้ โอ้เอาไม่ตายเลยเหรอ ไม่ตายได้ไงวะ มาแล้ว อะ โดดไปเอง ผมบอกแล้วผมได้แม็กคีผมจะสบายใจครับ แต่ถ้าเปลี่ยนตัวแล้วเดี๋ยวผมอาจจะพักนะทุกคนนะฮะ ไปเพื่อนผมจะฆ่าไม่ได้เย้ย ขอให้หนุนรอบอีสไฮ หนูโอ้โหโอ้โห โอ้โหแล้วยิงไม่ได้เลย มันน่าจะตัวนี่หมดเลย นั่งยิงดินั่งยิง มาดิมาดิครับก็มาดิครับอีสไฮนู โอ้โหเฮกซ์โบคิว <laughs> สองมิติมันดีอย่างนี้นี่ครับยิงง่ายดีครับโอ้ยไปอ่ะโอ้ล่วงโอ้โห5ตัว <laughs> โอเคครับผมดันไปดันไปดันไปไปเพื่อนไปไปไป โอ้ย ตัวอะไรกันตัวนี้ เฮ้ยผมอยากเล่นเหมือนกันแหมอุตส่าห์บอกจะจบแต่ก็อยากเล่นนะ ย้อนก่อนย้อนก่อน อุ้ย ultimate ไม่ได้ ultimate ไม่ได้ยาโอ้โห มาขี่ว่ามาขี่อีกทีนึงมาขี่มาครับทุกคน ปาไปแล้วเพื่อนโอ้โห โอ้โสแสเลยทุกคน <laughs> โอเคครับผมนะครับประมาณนี้แล้วกันนะ สนุกสนานดีนะครับทุกคน โอเคนะครับอันนี้ก็คือโค้ดนะฮะสำหรับใครอยากลองไปเล่นดูก็นะครับว่างๆก็ลองนั่งเล่นกันดู <laughs> ก็สนุกดีนะมาดูอะไรที่แบบ คือผมเคยเล่นถ้าใครทันนะเคยเล่นแต่ก่อนละเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะครับโอเคนี่โค้ดแล้วกันโอเคเดี๋ยวไปปิดคลิปกันดีกว่า โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วฮะก็เมื่อกี้ผมเพิ่งไปดูเหมือนกันว่าทำไมมัน lag ๆอ๋อผมไป render 200% ครับผมเขาว่าทำไมภาพมันดู lag ๆกระตุกกระตุกขอโทษทีไม่ได้ปรับภาพนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโหมดนี้เป็นอีกโหมดหนึ่งที่สนุกดีก็บางตัวไม่ได้เล่นเลยนะพันโซไม่ได้เล่นเลยแต่เกนจินี่มันมากผมชอบมากเลยครับผมนะครับก็จริงๆโหมดนี้ที่ผมบอกครับผมเคยเล่นมาแล้วแต่ว่านานมากแล้วครับเป็นปีแล้วล่ะนะครับก็ไม่คิดว่าจะมีคน มาสร้างกันเพราะว่าตอนนั้นมันไม่ใช่มันยังไม่มี workshop เลยมั้งตอนนั้นน่ะไม่มั่นใจนะผมไม่มั่นใจแต่ว่านานแล้วครับนานจริงๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วมันเป็นการเล่นง่ายกว่าเพราะตอนนั้นอ่ะตอนนั้นที่เล่นกันอ่ะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะมี workshop หรือยังตอนนั้นที่เขาเล่นกันมันเป็นด่าน บูซานนะครับใช่ปะวะ ใช่แหละนะครับเป็นด่านวัดอ่ะตรงวัดอะครับที่มันจะสู้กันตรงไอ้ตรงฝั่งซ้ายสุดของจุดอะครับที่มันจะมีระฆังอ่ะตรงนั้นแหละครับซึ่งตอนนั้นมันสู้กันมันก็เป็นอะไรที่แบบมันก็ยากกว่านี้นะเพราะว่ามันมีข้างบนข้างหน้าแต่นี่คือเป็นทางตรงแนวเดียวกันเลยก็เป็นอะไรที่เล่นง่ายขึ้นแต่ก็ มันก็ไม่ควรเล่นใน2มิติแหละ โอเควันนี้มีแค่นี้ทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันทุกคน สวัสดีครับ